สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นั่นเองนะครับ กับการทำ full team ใหม่แปลกแหวกแนวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการคอมเมนต์เข้ามาของอ่า เคซี่คาย ซี ทู นะฮะแล้วก็มังกี้ดีลูฟี่นะครับอ่าและอีกคนหนึ่งก็คือมิสควอเซตนะครับอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับก็สามคนนี้นะฮะคอมเมนต์เข้ามาได้ใกล้เคียงกันก็คือ อ่า ขอนักเตะที่เร็วที่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันมีใครกันบ้าง ก็นี่เลยครับนักเตะที่ เร็วที่สุด แต่ไม่เร็วที่สุดในเกมนะเพราะว่า อ่าผมเหมือนแบบหาตามตำแหน่ง หาตามตำแหน่งอย่างเช่นผู้รักษาประตูเนี่ย คนนี้ก็ เร็วที่สุดอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆผู้รักษาประตูคนนี้ไม่ใช่เร็วที่สุดนะฮะเร็วที่สุดแม่งไม่มีอยู่ในตลาด เร็วที่สุดรู้สึกว่ามันจะความเร็วอยู่ที่เจ็ดสิบสี่มั้งสำหรับอ่า goalkeeper นะฮะตำแหน่งนี้ผมหาตามตำแหน่งแล้วก็กองหลังก็เป็นอ่า ปิซาโน ประมาณ แปดสิบห้าเลยนะฮะ สำหรับหลายคนบอกว่าโอ้โหพี่ ตำนาน World Best เร็วๆเยอะๆทำไมไม่เอามาไม่มีตังค์ครับบอกเลยไม่มีตังค์ อันนี้ก็สำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไร full team งบน้อยที่มีความเร็วสูงแล้วกันอ่า เซนเตอร์นะฮะ ก็เอาเรื่องนะสำหรับอันนี้คือแบบว่ายังไม่ได้ใส่แคปซงแคปซูลนะฮะ ถ้าเลเวลหนึ่งอ่ะอยู่ที่เก้าสิบนี่ถือว่าโคตรเร็วเลยโคตรเร็ว ออชาลานี่นะฮะ เซนเตอร์เนี่ยเก้าสิบโคตรโหดเลยนะความเร็ว อันนี้ก็โบค่านะฮะเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งแปดสิบเจ็ด เอาเรื่องเหมือนกัน แบ็คซ้ายฮะ อ่านว่าอะไรวะเฮลเฮลแลนด์เนาะเฮลแลนด์ ความเร็วเก้าสิบอีกเช่นกันนะฮะโหดเอาเรื่อง กลางรับนะฮะกลางรับก็แปดสิบห้าครับ อันนี้ก็เฮลตัน อ่าเป็นหน้าต่ำ ก็ความเร็วแปดสิบห้าอันนี้มัน มันถือว่าถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่สุดแต่ที่ผมชอบก็คือตรงแม่งมี skill ห้าดาวแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนี่สิ แล้วก็อ่าทางด้าน เกมรุกด้านขวานะครับ ก็เก้าสิบเช่นกัน ชื่ออะไรไม่รู้ฮะ แล้วก็กองหน้านะฮะซามูเอลเอโต้นเองความเร็วแปดสิบห้า กองหน้าอีกตัวหนึ่งก็คืออ่าเอาว่าอะไรวะเนี่ยบิสบิสนอปบิสต็อปโอ้ช่างมันนะฮะโคตรเร็วเลยเก้าสิบเอ็ดเลยนะฮะ จัดว่าเร็วเลยตัวนี้รู้สึกเร็วสุดฮะนี่ โบรี่ครับโบรี่ความเร็วเก้าสิบสองยังไม่ใส่แคปซูลนะถ้าใส่นี่บวกไปอีกยี่สิบอ่ะประมาณหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะฮะ เอาเรื่องเหมือนกันสำหรับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน ranking ว่าแม่งจะเร็วจี๊ดจ๊าดขนาดไหนไป มาครึ่งแรกครับอ่าสำหรับ full team นักเตะแต่ละตำแหน่งนะฮะความเร็วที่มีความเร็วสูง และ ลงทุนไม่มากนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเล่น ranking เขาจะมีความจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะแต่แต่ละตำแหน่งก็ เร็วในตำแหน่งของตัวเองนะครับ อย่างเช่นผู้รักษาประตูอะไรมัน skill ห้าดาวมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เข้าถึงบอลได้ดีนะมาแล้วครับโคตรเร็วเลย ล็อกดิ ล็อกดิ ปั่นโอ้โห นอกจากจะเร็วแล้วก็ยังมีความคล่องตัวสูงด้วยเช่นกันนะฮะ นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์จาก ผู้ชายที่ไม่มีวันเศร้าครับชื่อห้านั่นเอง โอ้โหลืมดูไฮไลท์เลย เฮ้ย ลูกนี้โอ้โหโกก็มีความไวนะ วิ่งออกมาไวอยู่โอ้โห บางตัวนี่กดออกมาแล้วกว่าจะวิ่ง อ๋อเอาเรื่องว่ะ ความไวแสง ปั่นเอโต้ นอยเออเขายังดักบอลไว้ได้นะจ่ายมาไหลมาให้โบลี่ผู้มีความไว ปั่น โอ้โหเกือบไป อ้าวแม่ ก็ยังทำอะไรเราไม่ได้ เราบุกโตกลับแล้วความไวแสงความไวแสงโชว์หน่อย อ้าวเขาวิ่งไปไหนของเขาอะ ล็อกเอ้ โอ้โหโอ้โหโดนเบียด แม่ไม่งั้นได้ลากเข้าไปยิงแน่นอนนะจบครึ่งแรกไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูกันต่อในครึ่งหลังเลยดีกว่า มา เอา เอาหลับอีกแล้ว แม่คิดว่าจะหลับโอเคซามูเอลเอโต้ดักบอลได้โบลี่ผู้มีความไวกว่าไวที่สุดฮะ ในแมตช์นี้ โอเคสวยงาม ปั่น โอ้โหแต่ปั่นไม่ค่อยจะโค้งเท่าไหร่นะสำหรับ โบลี่แต่ก็ หนาไม่พอ สำหรับนักเตะในชุดนี้ก็คือมีความไวอย่างเดียวนะฮะ <laughs> เรื่องอื่น เรื่องอื่นค่อยว่ากันเออนั่นไงกูว่าแล้ว โดนยิงเข้าไปแล้วฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์จากอเลซิสซานเชสนะครับ ผู้รักษาประตูวิ่งไวอย่างเดียวนะฮะแต่ล้มโคตรช้าเลย มาโรนลโดแม่งมาแล้ว อ้าว จิ้มออกไปได้สวยลูกนี้ สบายฮะสบายฮะถ้ายิงระยะประมาณนี้ อย่างน้อยไม่มีทางที่จะเข้าง่ายๆ ไปโอ้โหทำไมมัน มันหายไปไหนหมดวะเนี่ยโอเคสบายอย่างนี้ มาแล้วโบลี่ผู้มีความไวนี่เป็นไงคล่องก็คล่องนะฮะ ไอตัวห้าดาวมันอยู่ไหนวะเนี่ย จำชื่อมันไม่ได้เลยนะ ไป ไปโบลี่โบลี่ ปั่น ผมว่าผมต้องเลิกปั่นสักระยะแล้วนะฮะ สบายอย่างนี้ มา ไหลมาให้โบลี่โล่งๆโบลี่ ล็อกไปหนึ่ง โบอ้าว ทำอะไรของมึง นั่นไงเกือบเอ้ยยังมีความไว ปั่น โอ้โหแม่ มาให้มีโอกาสปั่นโล่งๆได้ยังไง ไปมง มง มงอีกที โอ้โหผู้รักษาประตูนะฮะมานูเอลนอยเออร์ เนื่องจากมันวิ่งอย่างเดียวนะฮะ ไปผู้ตัดสินยังให้โอกาสฮะจังหวะนี้ แล้ว เป่าหมดเวลา ดื้อดื้อทดเจ็บสองนาทีมึงทดยังเนี่ยฮะ มาต่อในเอ่อ ต่อเวลาเลยดีกว่าครับ ไปโบลี่มาแล้วโบลี่โบลี่โบลี่โอ้โห เริ่มหมดฮะเริ่มหมด เพื่อนมาแล้วเฮลตันซัดไก่บ้างฉลับลูกนี้เอ้าแล้วซัดอีกทีเรียบร้อยครับโอ้จาก ใครวะบิสต็อปอ่ะ ช่างมันนะฮะอ่านไม่ออกนะฮะ โอ้โห ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจาก การเคลียร์ที่ผิดพลาดของเขาลูกนี้นะฮะแล้วก็ซัดเข้าไป ไป ความไว มีความไวอยู่แล้วจังหวะนี้ไม่ต้องพูดถึงล็อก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 ซัดไม่น่ารีบเลยทำไมไม่จ่ายให้เพื่อนโอเคลูกนี้ยังได้แล้วอะ หมดเวลาเป่าหมดเวลาอีกแล้วอะอะไรวะ แหมพอกูมีโอกาสบุกนี่มึงเป่าแล้วเอโต้ไวอยู่ ไปเพื่อนขอโบลี่โบลี่โอ้โหโดนฉกบอลดื้อๆนะฮะจังหวะนี้โบลี่มัวแต่ เลี้ยงเพลินไปหน่อยนะฮะ มาอเล็กซิส เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโดหลุดอ๋อสบายอย่างนี้สบาย เอ้า โอ้โหฟิลิปลาเวอร์เบสนะฮะ โดนยิงไกลเข้าไปงงเลยครับลูกนี้งงมาก ดู โอ้โห ผู้รักษาประตูนี้พุ่งไม่ถึงแล้วตั้งแต่จะต้องมีดวลจุดโทษว่ะ ดักทางไอโดไว้ โอเคนั่นแหละไปจ่ายต่อเดี๋ยวผู้ตัดสินต้องเป่าหมดเวลาเร็วเร็วเร็วความไวเป็นต่อฮะรูปหล่อไม่ต้อง มา มา เร็วพวกเสาสองขอแล้วแล้ว หวดเลย โกเขายังล้มไวนะฮะจากจังหวะเมื่อกี้โอ้โห มา มงแม่งแหละโบลี่โคกโอ้โห ลูกนี้เกือบจะเป็นฮีโร่นะฮะดวลจุดโทษแม่งเลยไปยิงกลางลูกแรก สวยงาม โอ้โหต้องถึงขนาดดวลจุดโทษนะครับ ทีมเอ้าอันนี้โดโดขวาดิ ดันไปซ้ายนะ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยกดพลาดหรอลูกเนี้ย โอ้โหจบกัน การละนานเทิน แม่งเอ้ยต้องเซฟให้ได้แล้วจังหวะนี้ โอเคโอเคอย่างนี้ได้อยู่คุยกันรู้เรื่อง มา เฮ้ย สวยละนั่นไง โดนจิตวิทยาเล็กน้อย มาแม่งยิงที่เดิมแน่เลย โอเคเอ้ยโอ้โหผู้รักษาประตูทำไม โอเค โอ้โหลูกเมื่อกี้เซฟได้แล้วฮะแต่บอลลอด หว่างแขนเข้าไป แม่งที่เดิมอีกแน่เลย ที่เดิมกูรู้ที่เดิมจิตวิทยามึงมีอยู่ แหมแต่กูก็พอรู้ <laughs> ไป โอเคโอเคอย่างนี้คุยกันรู้เรื่องนะฮะสูสีแล้วมา แต่ต้องบอกก่อนจุดโทษผมยิงไม่เก่ง แต่ลูกเนี้ยกูจะเอาให้ได้มึงเลนเนี่ยโอ้โห พุ่งไปช้าเล็กน้อยนะฮะไม่งั้นได้ หล่อแน่นอน โอเค ตอนนี้เรากำชัยเหนือกว่าอยู่ลูกนึงนะครับ ถ้าลูกนี้เราเซฟได้ก็คือ จบกัน ไปเรียบร้อยเรียบร้อยดิ รออะไรล่ะโอ้โห ต้องถึงขนาดดวลกัน ถึงจุดโทษนะครับสำหรับ full team ที่ วิ่งไววิ่งคล่องราคาไม่แพง ใครอยากได้ไปหาซื้อกันได้เลยฮะตามนี้เลยตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าฮะ สำหรับตัวที่เร็วที่สุดก็คือโบลี่ตัวนี้ครับก็คือมีความไวตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะ เก้าสิบสองเลย จัดว่าโหดอยู่ ไม่แพงด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าไวอย่างเดียวนะ ถ้าจะให้ยิงดีด้วยนี่ก็คงต้องราคาสูงกว่านี้แน่นอน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จบกันไปก่อนสำหรับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะ ผมก็จะพยายามจะคัดทีมที่มันแปลกๆจริงๆย้ำว่าแปลกๆจริงๆนะถ้าสำหรับใครที่แบบมา พี่ full team World Best หน่อย full team World Legend หน่อยโอ้โห คงจะไม่มีตังค์รีเงิน อี พี remake ทีมขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับ คนที่แบบ คอมเมนต์เข้ามาเวอร์เกินไป จริงๆมันคงทำได้ยากนะครับ โอเคก็ขอจบกันไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจนะครับ เอ้ย เออ ที่ชื่นชอบนั่นแหละ ก็ฝากกดถูกใจกด subscribe กดแชร์ด้วย ฝากกดไว้เลยฮะ กด subscribe นี่เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งใกล้ๆด้วย เพื่อมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ เวลาผมอัพคลิปหรือว่ามีการ stream สดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะ ขอขอบคุณครับที่ติดตามและรับชม ขอบคุณครับผม